กำลังมองหาเครื่องพิมพ์ uv flatbed ที่ใช้งานง่าย แต่ทำงานระดับมืออาชีพได้จริงอยู่หรือเปล่า นี่คือ Pro Intelligent UV Flatbed Printer สี่ศูนย์หกศูนย์ เครื่องพิมพ์ ยู วี อัจฉริยะ ที่วางยังไงก็พิมพ์ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องตำแหน่ง ไม่ต้องกลัวเอียง ชิ้นงานสูงก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะรองรับความสูงได้มากถึง สิบห้า เซนติเมตร ทำให้รับงานได้หลากหลายมากกว่าเดิม มาพร้อมชุดโรตารี่ขนาดใหญ่ ทำให้สามารถสกรีนชิ้นงานทรงกระบอกได้อย่างรวดเร็ว คมชัดทุกมิล หัวพิมพ์ Epson i สามพันสองร้อย HD ให้ความละเอียดคมชัดทุกมิลลิเมตร รายละเอียดเล็กแค่ไหน ก็พิมพ์ได้สวยครบทุกจุด ใช้หมึกสี่สี พร้อมหมึกสีขาวและวานิชเคลือบใส ที่ช่วยเพิ่มความมันวาวและความทนทาน ทำให้งานดูพรีเมียมขึ้นทันที ทำงานต่อเนื่องได้ไม่สะดุด ด้วยระบบป้องกันหัวตัน และระบบปั่นหมึกสีขาว ที่ช่วยลดการตกตะกอน รองรับงานพิมพ์เกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ โลหะ พลาสติก หรืออะคริลิก เหมาะสำหรับงานพรีเมียม ของชำร่วย งานตกแต่ง ไปจนถึงสินค้าตัวอย่างของแบรนด์ ถ้าคุณต้องการยกระดับแบรนด์ เพิ่มงานใหม่ๆ และเพิ่มกำไรให้ธุรกิจของคุณ เครื่องนี้คือคำตอบ Pro Intelligent UV Flatbed Printer สี่ศูนย์หกศูนย์ พร้อมให้คุณทดลองใช้งานจริงได้แล้ววันนี้ที่ Inkspa
สนใจติดต่อเลย อิงค์สปา ตัวจริงเรื่องดิจิตอลสกรีน ครบ จบ ในที่เดียว